สวัสดีครับ
สบายดีมินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์คนไทยรักต่างวัยครับ
มากินข้าวแล้วข้าวบ่ายข้าวเที่ยง
เข้าบ่ายครับเข้าบ่ายสามครึ่ง
ข้าวแลง แม่น
ไปฮอดข้าวแลงนี่ล่ะ
อ่ะ บ่รู้จักว่าฮอดข้าวแลงหรือบ่ฮอด <laughs> หิวก็กินอีกบ่หิวก็บ่กินเนาะพี่น้อง
<laughs> หิวก็กินอีก
อันนี้อาหารเก่า นึ่งหัวปลา
หนึ่งหัวปลา
แม่นอันนี้ก็คือไส้ปลาเนาะ
เอ้อใส่ปลาเอ้อใส่ขี้เอ้อขี้ปลาเอ้อใส่ปลาเนาะ
แม่น <laughs>
เทิงใส่เทิงขี้มันอยู่นำกันเทิงเอาขี้ออกแล้วล่ะวะ เอา กับข้าวเหนียว ปึ๊บอ่ะ แบ่งกันคนละครึ่งตัวนี้
ข้าวเหนียว ร้อนๆ
ปึ๊บ เนี่ย มาครับมา
มากินข้าวนำกันเด้อ
อาหารบ้านๆเนาะ จำใส่ปากก่อน ก็ใส่ปลานิลใส่ผักอีตูหอมๆ ผักเฮา
อันนี้เราบ่ได้ปรุงนะครับอันนี้เนาะ
อยากปรุงร่องก็ได้ถ้ามักบ่
ก็ กินได้อยู่
มักอยู่บ่ <laughs>
<laughs>
ใส่ปลามื้อนี้ขมอำลำ ขมอำลำ
โดนแล้วบ่ได้กินเนาะ เราบ่ซื้อกินโดนแล้วเดะเนาะ
ประมาณ2 เดือน
มื้อนี้ฟ้าบดเบิดมื้อพี่น้อง
อากาศเย็นเบิดมื้อ มื้อนี้ อากาศเย็นๆ
กินข้าวอิ่มละ ไป ออกเดทก่อน <laughs>
ออกเดท
ออกเดทเด้อออกหยังเกาะที่เพิ่นว่านะ <laughs> เว้าบ่ถูก
ออกเดทกันทางไหนเฮา อยากไปสายใด
<laughs>
รอเบิ่งซากของงานทุ่งเด้ ร่องรอยงานทุ่งบ่
บ่
บ่ไปดอกเนาะในเมือง
บ่ไป ไปอันนอกๆ
ไป
ไปนอกๆเอา ไปเข้าป่าเนาะเรา
นอกๆเขาป่าไสน้อบาดนี้เนาะ สิบ่คันหลังติ
<laughs>
<laughs>
คันก็เกาเอา เจ้าเกาให้ข้อยบ่เกาให้เจ้า
บ่ย้านคันหลังติ
บ่ คันก็เกาเอาตั่ว
อยู่ในป่าๆส่วนมากนะ มันก็จะมีรีสอร์ท
อืม มันบ่แม่นปลาแล้วนั่นน่ะ
<laughs> บ่
อืม
โอ้ ส่วนมากเขาเจ้าจะเฮ็ดรีๆอยู่ในป่าเด้
อืม
ในซอยเล็ก
บ่แม่น
ๆหม้องที่อั่น เมียนำบ่เห็น <laughs>
เจ้าเคยไปอยู่บ่
หือบ่
เจ้าเคยอยู่บ่
บ่แล้ว
บ่เคยบ่
<laughs> นอกจากไปต่างจังหวัด
อันนี้บักพริกของเราเอง ลองกินดูเผ็ดบ่
หือ
เผ็ดอยู่เดะ
พริกบ่
<laughs> อืมข้อยไปเก็บอยู่สวนมา
มีจักหน่วย
บ่10 กว่าหน่วย
โอ้นี่เด้นี่เด้เห็นแล้ว
มี10กว่าหน่วย เก็บมาเบิดแล้ว
บ่ได้ปลูกหลายต้น กินหนึ่งหัวปลาบ่ได้กินโดนแล้ว คักอยู่เด้
ใส่ปลาก็คักอยู่
ใส่ปลา นี่พริก โอ้ขี่มอไซค์สิบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวว่ะ
ใส่ตั่ว
<laughs> มื้อนี้อากาศเย็นกว่าแอร์นะครับ
<laughs> เย็นอากาศเย็นมื้อนี้
เปิดแอร์ไว้อุณหภูมิปกติเนาะ เปิดอุณหภูมิปกติเลย
อืม
บาดนี้พอได้ออกมาทางนอกเนาะ
เป็นจั่งใด
ออกมาข้างนอกก่อนตอนที่มาออกมารับงานนะ ออกมาคุยงานกับลูกค้า ย่างเข้าไปในห้อง อุ่นเลย
อุ่นแล้วบ่
แม่นย่างเข้าไปในห้องทำงานอุ่น
อืม
เออมันดีแบบนี้เด้เนาะ อากาศมันปกติ
อืม
ยามร้อนก็บ่ร้อนยามหนาวก็บ่หนาวอยู่ในหั้นน่ะ
อืม
กินข้าวเว้ากันคือเก่าล่ะครับ กินข้าวไปนำเว้ากันไปพร้อมคุยกันไปนำ
ใครแต่บ่ฟ้อนไปรำเนาะ
บ่ฟ้อนดอก ถ้าฟ้อนสิเอาเวลาใดมานั่งเกิดหยัง
ลุกขึ้นตั่ว
<laughs> ข้าวมันสิแล่นลงคอ คิดหรือว่าคิดว่าตอนนี้กำลังไปงานแต่งว่าซั่นบ่ บ่ <laughs> เมื่อเราทั้งสองบ่
<laughs> ฟ้อนเป็นอยู่บ่
ฟ้อนบ่เป็นก็เต้นโยะโยะเอา พอโยะโยะโยะโคโยะโคโยะโคโยะ
ซ้อมฟ้อนไว้เด้
อืม บ่ฟ้อน เต้นเอา
ฟ้อนบ่คักนะเต้นอย่างเดียวนะ
อืม โอ้เย็นเย็นอีหลี
<laughs>
บ่ได้เบิ่งอุณหภูมิ
ป้าโถปลาก็มันแท้มันว่า บ่ได้เอาอันเจซูออกมา
เจซูอยู่ในห้องอัด คิดพ้อแล้วลองเบิ่งก่อน
<laughs>
ว่าอุณหภูมิเท่าใด
27
21 อง 26 องศาเด้
อืม
สำพอแม่น
หนาว
เปิดอันแอร์อยู่ทางในนั่น28อันตอนเนี้ยเย็นกว่าแอร์ที่ผมเปิด ผมจะใส่แอร์28 องศาตลอดนะครับ
เช็ดมือก่อนซบเข้า
หือ ไปเอามือ
ถ้าเราบ่เช็ดแล้วมันมีแล้วมัน
เอาข้างนี้คุยเขาแต่ว่าข้างนี้เป็นข้างจก
อืม บ่
แม่น
อ๋อเจ้าแบ่งนั่นบ่
แม่นสูตรอันนี้คือสูตรข่อย บ่แม่นข้างถนัดข้างขวาก็เอาแต่ข้างขวาจกเข้า
บ่
อันนี้ข่อยถนัดข้างซ้ายข่อยกินข้าวข้างซ้ายแต่ว่าข้างขวาจกเข้า
เออ อืม ลางคนเขาอัน
นั่นเห็นบ่ของเจ้า เจ้าคุยข้างขวาเจ้าก็ข้างขวาจกเข้า ข้างซ้ายใส่มันเป็นประโยชน์ได้ไหม
ข้อยใช้ทั้งสองข้างเดะ
ยามจับแนวอื่นเอาข้างใดจับ
เอาข้างซ้าย
ข้างซ้ายบ่เพราะว่ามันอยู่เทิงกันบ่
แม่น แม่น <laughs> โอ๊ยถามแนวบ่ถามแนว <laughs> มากินข้าวอยู่ เว้าหยอกเด้อพี่น้อง
เป็นจั่งใดเป็นมันย้านกินข้าวบ่อิ่มบ่
อิ่มอยู่ <laughs>
<laughs>
อืม โอ้อันม่อน บ่อนหม้องอยู่ท้องนี่โอ้มันมันเดะ <laughs>
อยู่แถวใกล้ๆท้อง
อืม
ใต้กว่าท้อง มันบ่ ต่ำกว่าท้องลงไป
บ่มันหม้องนั้น
หึ เอาเอิ้น
มันหยาบ
หยาบ
อืม
<laughs> เอิ้นว่ามันหยาบบ่
อืม เขาเอิ้นว่ามันหยาบ
มื้อนี้ พักงานแล้วเด้
<chuckles> หมดมื้อเนาะ
พักงานแล้ว ไปยังไปยังก็ไปอันอิหยังก็ที่เจ้าว่าเมื่อกี้นี่
<chuckles> ออกเดท <chuckles>
ออกเดท <laughs> โอ
จักข้อยเว้าถูกเว้าผิดก็บ่รู้
้ ออกเดทกัน
<chuckles>
เอานี่ท้องมัน
พอแล้วบ่กินแล้วมันโพด <chuckles>
มันตัวแห้งคัก มัน
อืม
เอาตัวเจ้าออกมา
ต้องกินผักก่อน เอาแจ่วมาพีซนะแล้วตูดไปให้หยัง <chuckles>
ก็ที่ ดูดแล้วก็ที่ค่ายเป๊ะลงนี่รวดขออภัยนะครับผม การกินไม่สุภาพก็
เนาะเรากินแบบจั่งซี้มันต้องได้แหม เสียงกินแซ่บนะแจ๊บแจ๊บแจ๊บ <chuckles>
คือยังไปกินน้ำร้านอาหาร น้ำมัน ห้องหรูๆผู้ดีจังซี่โอ้ยกินบ่เป็นหรอกผม ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวผมยังสั่งมากินบ้าน ซื้อใส่ถุง
อายเพิ่นเนาะ
แม่น
ข้อยก็คือกัน ถ้าเป็นร้านอาหารข้อยก็ เขินๆอยู่เดะ
เดี๋ยวเขาเจ้าเดี๋ยวเห็นเนาะ มันนอกมันได้ไสนี่ว่าติ ก็ยอมรับเด้ล่ะ
อืม
เฮาเป็นคนบ้านๆเนาะ
แม่น โอ้ยหม้องท้องๆนี่
มักแต่ท้องแท้เนาะ
มันกินได้อยู่ <chuckles> กินมื้อเช้ากินแล้วอัน มันรู้สึกเป็นจั่งใดบ่ มันมันเกินอะ
เอามาต้ม
ต้มยำบ่
ต้มยำก็แซ่บเด้ ได้หม้อบักใหญ่พุ่นนี่นี่40 บาทเนี่ย
โต๊ะเมืองเขาอะ
โอนตังบ่ บ่แม่น
อืม
เขาทวงหนี้ตัว ยัง คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโอกาสเดียวที่จะได้ ยัง VTV VIP พร้อมเน็ตดู ซีรีส์โอ้ยข้อยบ่มักเบิ่งหนัง
<chuckles> อืม
บ่มักเบิ่งหนังนะครับ
อากาศเย็น
กินมาท้องมันน่ะ
กินแม่เจ้าเอาไปหมดเลย
ข่อยเอาเด่น
เอาเลย
ข่อยมักคือกันละท้อง
ข่อยบ่ไหวแล้ว
ใต้กว่าท้องข่อยก็มักเทิงกว่าท้องข่อยก็มัก
<laughs>
คลิปนี้ก็ ถือโอกาส กินเข้าไป ถือโอกาสขอบคุณ FC นะครับ <coughs> จาก ปากเซนบ่
แม่น ปากเซ
จากปากเซนะครับที่ติดต่องานมา แต่ยังบ่ได้เป็นทางการนะครับ ก็ยังดีที่เพิ่นติดต่องานมา
แม่น
ติดตาม จากทาง TikTok เนาะ
TikTok มินตาเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจเฮ็ดเพลงเนาะ ลงทุกๆคลิปอยู่ใน TikTok ก็ ใส่เบอร์โทรอยู่เนาะ ถ้าผู้ใดสนใจเฮ็ดงานก็สอบถามติดต่อเบอร์มาเนาะ
ติดต่อ ต้องการมีเพลงเป็นของเจ้าของ
แม่น
แต่งเพลงไว้แล้วนะครับแต่งเพลงไว้แล้ว
แม่น
ว่าเฮ็ดดนตรีเฮ็ดเพลงเนี่ยบันทึกเสียงเนี่ยราคาเท่าไหร่
เป็นงาน
นะครับ
cover ก็เฮ็ดคือกันเนาะ
งาน cover ก็เฮ็ด
แม่น
เพราะเพิ่นว่างาน cover นี่ มันถูกกว่า ค่าเติมน้ำมันมากกว่าล่ะ
แม่น
ก็เริ่มต้นที่ เขาบอกราคาดีกว่าเนาะ มันจะผิดกฎ
อืม
YouTube เพิ่น
แม่น
ขอเป็นหลังบ้านนะครับ
แม่นสอบถามติดต่อด้วยเบอร์โทรเนาะ อยู่ใน TikTok หั้นล่ะ TikTok ก็มินตาชื่อ <laughs>
ชื่อเดียวกันนี่ล่ะ
ชื่อเดียวกันนี่ล่ะ
คือมินตาแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
แม่น ภาษาอังกฤษมินตา
ของผมกับสำริดนี่แหละเนาะ เบอร์โทร 0815445746 เนาะ ฟังบ่ทันรีฟังเอาเด้อ ราคาเป็นกันเอง
คุยกันง่ายๆ
แล้วคุณก็จะได้งานที่ ระดับ แนวหน้าเลยนะครับ ตุงเด้ง
TikTok ติ
TikTok ว่ะ ขอเช็คอีกกันนะ
<laughs> ข้อยลง TikTok แล้วมันเตือนบ่
บ่มีหยัง เอากินข้าวปลาตอนนะครับ ก่อนที่ไปออกเดท
<laughs> ก็เว้าถูกเดี๋ยวก็ผิดเลย
นัดกันออกเดทก็คือ ติดต่อกันทั้ง เพราะว่าที่เป็นทั้ง Facebook TikTok หรือ LINE หรือเบอร์โทร
บ่
ส่วนตัวที่ว่านัดกันไปเจอกันครั้งแรกนะออกเดทนะ <laughs> นัดผู้บ่าวไว้ นั่นล่ะนัดผู้บ่าว
บ่
แม่นผู้บ่าวกับผู้สาวสิไป
อืม
อื้ออะกันครั้งแรกเขาไปออกเดทกันนั่นล่ะ
อืม
<laughs>
ได้ยินแต่เพิ่นว่าเนาะบ่รู้ว่ามันคือหยัง
ไปออกเดทเนี่ย
อิ่มละ
ก็เว้าเรื่องออกเดทเนาะ เห็นว่านี่ มันเป็นคอนเทนต์หรือว่าเรื่องจริงมุ
อยู่ไส
ฮัลโหลเห็นไหมคะ ก็ไออะไรนะสมมุติว่าฝนไงล่ะ
อืม อืม
ฝนไหนอีกก็ฝนที่เรานัดกันไงจะไปดูหนังกันไง ไม่ใช่นะ
<laughs>
ไม่ใช่ ทำไมถึงแก่จังล่ะ
เขาจะจกมากินเบิดเด้
<laughs> อืม
ถิ่มบ่ได้
กินช่วยก่อนนะ
<laughs> ถิ่มบ่ได้เด้
ว้าย
อืม
ไข่ดำร้าย
<laughs>
กินช่วยเนี่ย กินบ่เบิดเนี่ย
อ๋อ มันก็อิ่มเลยมันค่อยก็เกือบบ่เบิด
<laughs> ไม่น่าจะเสียค่าน้ำมันรถมาเลย
หน้าไม่ตรงปกแม่นบ่
<laughs> อืม
ตายเลยบัดนี้
ออกเดทกันครั้งแรก
ไม่ไปแล้วอันนี้
บ่ตรงปก ทำไมมัน ตัวจริงถึงแก่จังเลยล่ะ
ดูในรูป
ดูในรูปไม่สวยยังก็แต่งแอปนิดเดียวเอง <laughs> มีอยู่บ่ครับพี่น้องมีดีเนาะ
<laughs> มือเขาว่า
ค่ายอย่างเดียวเลยครับปั๊บแล้วก็ค่ายลงเนี่ย
อ่ะคลิปก็ยาวไปเนี่ยเนาะ กินข้าวคุยกันเว้ากันโซกันเนาะ
ตั้งแต่คำแรกจนอิ่ม บ่มีการตัดต่อนะครับผม
อืม ข่อยอิ่มแล้วข่อยสิปิดคลิปเลย
อันนี้ยังกิน รอบแรกได้เข้ากับเรือ
เหลือ
ยังอุ่นอยู่
อุ่นอยู่หาก็หนึ่งเมื่อกี้
ฮ้อน
บ่ายโมงเนาะ
ฮ้อนๆเลยเข้าก็ได้
แม่นเอ้า
คักแล้วบัดนี้
มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ <laughs> มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันเนาะพี่น้อง
ไปแล้วสวัสดีครับ
สบายดี